ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีสู่ typegame นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The Culling นะฮะ เป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดนั่นเองฮะ ก่อนอื่น ผมว่าจะมาปรับเปลี่ยนตัวสักเล็กน้อยฮะ ในด้านนี้จะเป็น skill นะฮะ เราสามารถเลือก skill ติดตัวไปด้วยไม่ได้ไปด้วยเลยเหรอ อันนี้มี bone bat นะฮะ กันประมาณกันเลือดไหลอะ แล้วก็รีเลือดนะฮะ แล้วก็ใส่ของได้มากขึ้น ที่ผมเอาไป ผมกะว่าจะเปลี่ยนจากของได้มากขึ้นเป็น น่าจะเป็นพลังโจมตี เอาประมาณนี้ดีกว่าผมว่าฟันนี่เนี่ยอันนี้ผมว่าจำเป็นนะฮะ ส่วนชุด ผมรู้สึกจะได้เสื้อใหม่มานะ หายว่ะ อ๋อกางเกง ได้กางเกงใหม่มา แต่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค เริ่มกันเลยฮะ เรายังไม่มีทีมนะฮะ ตอนนี้เราก็เล่นแบบคนเดียวฮะ free for all นะฮะ คือเจอใครฆ่าแม่งคนนั้นนะเอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มเกมแล้ว โอ้โห เปิดฉากมาก็อยู่ในกล่องนะฮะ แล้วก็รอเวลานำพลัง โอ้ยโห โคตรจะโชคดีฮะ เกิดมาเราก็อยู่ใกล้บ้านเลย กด F เปิดประตู จะมีใครอยู่ในบ้านไหมนะ โอ้ มีคนเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะ โอ้ย คือถ้าเราค้นศพก็ค้นได้นะฮะ แต่ที่ผมยังไม่ค้นเพราะว่ายังไม่ค่อยจำเป็น ฉีดยา อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มเลือดหรือเปล่า เพิ่มเลือดเพิ่ม energy ไม่รู้ ก่อนอื่นเราต้องหาอาวุธให้ได้ก่อนนะฮะ จริงๆของก็หาได้ตามในป่าฮะ เอาหินเคาะหินอะไรประมาณนี้ฮะ เฮ้ย กล่อง อุ้ย กล่องสีแดงด้วย กล่องสีแดง เปิดได้เลยปะ เปิดไม่ได้ โอ้ เวรกรรม ชีวิต โอ้ กล่องนี้ใช้ตังค์50 โอ้ ถือว่า ดวงโคตรมหาซวย ข้างบนนั้นมาเยอะ โอเค เรา ในนี้ บนนี้มีหินอยู่ เอาหินเคาะหินนะฮะ อันดับแรก อาวุธเริ่มต้นเราเลย เอาหินเคาะหินแล้วเราจะได้มีด ผมก็ไปเล่นเบื้องต้นมาแล้ว ศึกษามาฮะ แล้วก็เอาหินเคาะไม้ จะเป็นสเปียร์ ปึ๊บ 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 เรียบร้อยฮะ พอเราได้สเปียร์มาแล้ว ตอนนี้ผมลมดุ้มๆมองๆหาคนอยู่เดี๋ยวเผื่อคนมา อ่ะ สร้างแบนเดดนะฮะ เอาไม้ถูกับไม้จะได้แบนเดด ฮะ ธรรมดาที่ไหนอะแม่ง เกมบ้าเลย ตอนนี้ เราก็มีอาวุธพอสมควรแล้ว ยานี้ไว้ทำอะไรวะ ฉีดดิ โอเค ไม่มีอะไร เหมือนมันจะเพิ่มอะไรสักอย่างนะ ในการวิ่ง ได้ตังค์ไหมเนี่ย ปกติคือ <coughs> ในบ้านจะได้ตังค์นะฮะ เหมือนเป็นปุ่ม checkpoint ก็ได้ตังค์ อันนี้จะเป็น ที่หลอมของนะ โอเค ขายไปก่อน รีไซเคิลปุ๊บ จะได้ตังค์ จริงๆเรา อันนี้ไม่ได้ เราน่าจะทำอันนี้ไปก่อน ปึ๊บ ไว้มีไว้ระยะประชิดนะฮะ ตอนนี้เราก็มีแบนเดดเอาไว้รักษาแผลนะฮะ คือกระเป๋าเราเน้นช่องน้อยเพราะว่าถ้าเราฆ่าคนอื่นได้ฮะเราก็จะได้แกเหมือนกัน เนี่ยครับ ถ้ามองข้างบนนะฝั่งไหนวะ เนี่ยฝั่งนี้ครับ จะมีรายชื่อขึ้นนะชื่อผมอยู่ข้างบนสุดเลยฮะ ตอนนี้มีคนตายทั้งหมด5คน โอ้ไวเหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าคนอื่นคงจะฟูกว่าผมแล้วล่ะ คือเล่นได้ครั้งสองครั้งเอง มันจะมีกล้องวงจรปิดอะ อารมณ์แบบฮังเกอร์เกมอะ ดีเหมือนกันนะผมว่า อันนี้น่าจะเป็นจุด AirDrop นะฮะ ซึ่งต้องมีตังค์อยู่100นะ เฮ้ย ถึงจุดเช็คอีกจุดหนึ่งแล้วฮะ เนี่ย คนก่อน คนมีตังค์ไหม เฮ้ย มีคนมาก่อนหน้าเราแล้วฮะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง หนีก่อน หนีก่อน เอาละ เราจะทำธนูนะ ไว้ยังชีพ เงียบ อุ้ย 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 เฮ้ย อย่านะ โอ้ย ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรเลย ไม่ใช่อะไรเลย ไม่ใช่ เฮ้ย จะตายแล้ว โอ้โห จะตายแล้วฮะ โอ้ ไม่ไหวอะ สู้ไม่ไหวฮะ เนี่ยแหละจุดจบ <laughs> 5 นาทีตาย บ้าไปแล้วไปเริ่มต่อเลย เอาใหม่ อีกรอบนึง เอาละครับ ยกที่2เริ่มได้นะฮะ เนี่ยสังเกตว่าตัวเราจะเดินไม่ค่อยมีเสียงละ เพราะว่าเราอัพ skill มานะฮะ เอ้ยก่อนอื่น เดี๋ยวหิน รวมกันเป็นมีดก่อนนะฮะ ตัวเราทำอะไรเริ่มเงียบขึ้นแล้ว <laughs> ถือว่าดี นี่แหละฮะ อันดับแรกต้องทำหอกก่อนนะ ไม่งั้น แม่งรอดยาก ดีนะ ตัวเราเริ่ม มี stealth mode มั่งแล้ว ถึงว่าผมเล่นกี่รอบกี่รอบ ก็
Your opponent just killed someone else with his fist.
ตายนะฮะ เล่นกี่รอบกี่รอบก็ตาย
He fisted him to death.
เจอละ เราจะหลอมรวม ให้เป็นหนึ่งเดียว แม่งเลย ถ้าแบบมึงบ้าไปแล้ว ตังค์หมดอีกแล้ว ช่างแม่งฮะ อ่ะ มีบ้านใกล้ๆ ตอนนี้เราวิ่งก็แทบจะไม่มีเสียงอะว่าง่ายๆ เบามาก คนไหมไม่มี เรามาถึงก่อนรายแรก ใช่ไหม ค้นก่อน ก่อนอื่นต้องค้นก่อนให้เรียบร้อย นี่กล่องอะไร ไอเทม เยี่ยม เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ได้ pickaxe ไม่รู้ pickaxe หรืออะไร อันนี้ใช้ตังค์50โอ้ย ของเต็มว่ะ เรียบ สบายตัวละ โอ้ย มีเข็มฉีดยาอีกแล้ว ช่องนี้เต็มไปหมดแล้ว
Are you missing a finger?
อันนี้เอาไว้พ่นพิษนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องดักไว้ก่อน <laughs> ไปแล้ว โอ้ยวิ่ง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  เดี๋ยวจะสังเกตได้นะครับ พิษนี่ผมว่าน่าจะระยะประมาณ 200 ป่ะ ถึงป่ะวะ น่าจะสัก100หนึ่งอะ ตีไปเล็กๆน้อยๆ ขึ้นไม่ได้นี่กูตายนะฮะ เนี่ยมันกว้างมากเลย เฮ้ย บ้านอีกหลังนึงว่ะ เดี๋ยว ทำไม
An enemy just died. Their death was due to a fatal injury delivered with a spear.
เจอ บ้าน ถี่จังวะ เจอบ้านโคตรถี่อะ อะไรจะถี่ป่านนั้น เดี๋ยวผมว่าจะทำธนูแล้วล่ะ เรามี อุปกรณ์ที่ครบเครื่อง ไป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  โอ้ นี่มัน ถึงเขตแล้วนี่หว่า โอ้ย ตรงนี้กล่องเยอะมากนะฮะ
A contestant just killed somebody with a spear.
กล่องเยอะ มากแต่ ทำอะไรไม่ได้
Stay healthy.
นี่50 อันนู้นเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้เปิดได้ อันนี้เปิดได้ โอ้โห จะเยี่ยมยอดอะไรขนาดนี้ ตอนนี้ผม <laughs> หาที่หลบก่อนนะ เพราะว่ามันจับเวลาหมด 21 นาที เอาตัวรอดให้ได้นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องฆ่าคนให้หมด ถึงจะชนะด้วย แต่ผมต้องเซฟตัวเองก่อน เพราะว่าตัวผมยังอ่อนอยู่ฮะ เอาละ ทำธนู ตอนนี้ตังค์เยอะแล้ว อึ๊บ บี้ บี้ บี้เข้าไปแล้วก็เป็นธนู เราจะถืออาวุธเหล็กไว้นะฮะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะดีกว่า เอาลูกธนูเพิ่ม เอาธนูถูกับไม้นะฮะ ได้ลูกธนูฮะ ดูครับ เอ้ย เอ้ย ดึง เอื้อ แม่ง อะไรจะปานนะ
Your enemy just died.
โอ้ย ตรงนี้มีเมืองครับ ผู้ชม พระเจ้า พระเจ้า เจ้าจอร์จ มีใครอยู่บ้าง อยากจัดเด็ดๆสักทีนึง เดี๋ยวก่อน คือยังไม่เจอใครเลยตอนเนี้ย รายชื่อตายไปแล้ว4คนนะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเราน่าจะได้เปรียบ แต่เขาก็เห็นเราเหมือนกันนะฮะ เอ้ย ไม่มีใครเลยเหรอ เราเตรียมพร้อมนะ ย่องย่อง เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ มีคนตายแล้ว ตรงนี้ เฮ้ย ผมได้ยินเสียง เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ้ย ตกใจ เฮ้ย ในบ้านไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ ไม่อยู่
We just added 3 crates to the center arena.
ของก็หมดแล้วด้วย
Crate has an item in it. We did that on purpose.
พยายามออมแรงไว้ฮะ
It's like a game within a game.
มันเสีย energy ฮะ บางทีเราก็อะไรที่ไม่จำเป็นก็
Toilet area?
แม่งหากันยากก็ยากนะ แถมกูก็ต้องระแวงด้วย แม่งเยอะชิบหาย ตอนแรกผมคิดว่ากระเป๋าแม่งจำเป็นเว้ย แต่แม่งไม่จำเป็นเลย ฆ่าคนนะฮะ มันก็จะมีกระเป๋าดรอป มันก็เก็บกระเป๋าได้ ก็ไม่ยากนะ โอเค เฮ้ย
Somebody else just got hacked into pieces with a blade.
เฮ้ย ผมได้ยินเสียง นั่นไง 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 ได้ยินเสียงแล้ว แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ โอ้โห เสียงเราเบาเราก็เลย นี่นะฮะ
An opponent just got cut into little pieces with a blade.
เฮ้ย มันลงไปในน้ำแล้วฮะ เสียงเราเบามาก <laughs> เอาละ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนคนดี เอ้า ไม่อยู่ ไปแล้ว เราต้องซ่อน โอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์เห็นคนนะฮะ แต่เราช่วงชิงโอกาสไม่ได้ ทั้งที่เราใส่ skill เบาเสียงมาแล้ว พระเจ้า แม่ง เราก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยดิ โอ้ย ตื่นเต้นเว้ย แม่งกดดันชิป มีใครอยู่ในบ้านบ้างเมื่อกี้ ไม่มี แล้วมันไปไหนวะ เมื่อกี้ผมว่าเห็นมัน หรือมันวิ่งอ้อม ก็ไม่น่าใช่ โอ้แม่งกว้างว่ะ แล้วกว่ากูจะหาเจอนี่ก็ ชิบหายละ ไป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  โอ้เสียงเบานี่ดีมากเลยอะ เป็นอะไรที่ สุดยอด เกมนี้ก็มีปืนนะ แต่ผมไม่ค่อยเจอ คนใช้ปืนหรือใช้เอง ก็ไม่ค่อยมี คนอยู่ข้างบนฮะ เอ้าไปไหนแล้ววะ นี่ เอ้ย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  เอ้ยตกหูแม่งแหลก ชิบหาย จะตายแล้วเนี่ย โอ้ย เลือดนี่ลดใหญ่เลย โอ้ โอ้ ตายครับผม โอ้ย เหลือหนึ่งเว้ย เอาดิ มาดิ โอ้โห
Just got killed with a spear.
จัดการไม่ได้ โคตรจะเซ็งฮะ ดูสุ่มได้อะไร ได้แว่นนะฮะ โอเคฮะ สำหรับ part นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ ติดตามชมได้ใน part หน้านะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ลืม Subscribe Channel ด้วยนะครับ บาย